ทรัมป์มาแนวโหดอยากยุบกระทรวงศึกษาเพราะมองว่ามันเทอะทะล้าหลังและล้มเหลวแล้วถ้าสไตล์นี้เกิดขึ้นที่ไทยล่ะจะเป็นยังไงแกบอกว่ารัฐบาลกลางอย่ายุ่งมากให้แต่ละรัฐจัดการเองดีกว่าเหตุผลที่ทรัมป์อยากยุบ หนึ่ง กระจายอำนาจไปที่รัฐพ่อแม่เลือกหลักสูตรเอง สอง ลดขนาดภาครัฐไม่ต้องมีหน่วยงานใหญ่มาคุม สาม ตัดงบหลักสูตรที่เขาไม่เห็นด้วยแล้วพี่ไทยล่ะโอ้โหปัญหาเพียบไม่แพ้กันปัญหาการศึกษาไทยที่วัยรุ่นเบ้ปากใส่หลักสูตรท่องจำไม่ได้ใช้จริงครูต้องทำเอกสารเยอะกว่าสอนนโยบายเปลี่ยนบ่อยจนงงงบประมาณกระจายไม่ถึงเด็กจริงๆนี่แค่ยกตัวอย่างนะครับแล้วถ้าไทยลองยุบกระทรวงศึกษาแบบทรัมป์ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับไทยกับอเมริกาเนี่ยไม่เหมือนกันต่างกันตรงไหนยกตัวอย่างง่ายๆอเมริกาแต่ละรัฐมีอำนาจเยอะกำหนดหลักสูตรเองได้แต่ที่ไทยทุกอย่างรวมศูนย์ที่กระทรวงงบไม่ถึงโรงเรียนจริง ดังนั้นถ้าจะลอกนโยบายนี้มาใช้ต้องคิดให้ดีแต่ผมว่าไม่ต้องถึงขั้นยุบหรอกนะครับแค่ปรับแบบนี้น่าจะดีกว่ากระจายอำนาจอะให้โรงเรียนออกแบบหลักสูตรเองและให้ครูโฟกัสที่การสอนไม่ใช่เอกสารให้นักเรียนมีทางเลือกมากขึ้นตามความถนัดและสุดท้ายงบการศึกษาต้องลงไปถึงเด็กจริงๆ สรุปแล้วไทยเราควรยุบกระทรวงศึกษาเลยไหมหรือว่าแค่ renovate ดีคิดว่าไงคอมเมนต์มานะครับอยากรู้มุมมองของวัยรุ่น ถ้าชอบคลิปที่มีสาระแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Theclasstutor ไว้ด้วยนะครับถ้าน้องๆคนไหนสนใจเรียนพิเศษ Theclasstutor คือสถาบันที่เปิดมากว่า สิบสอง ปีเพื่อติวน้องๆที่ต้องการเข้าเรียนมหาลัยหลักสูตรอินเตอร์หรือต้องการเรียนวิชาต่างๆแบบตัวต่อตัวไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ซี เอส อี A-Level เอส เอ ที ไอ เอล แคท โฟร์ หากน้องๆสนใจสามารถ inbox เข้ามาได้เลยครับ